เอาพี่
เยี่ยมไป โอเค
วันนี้วันพ่อผมขอพ่อ
เดี๋ยวดิเอาให้เขานั่งกันก่อนดิ โอเค
วันนี้วันพ่อขอ วันพ่อผมคนที่สองนะครับขอให้พ่อ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงครับ
โอเคขอบใจ พรใดที่ให้นั่งก่อนดิ พรใดที่ให้นะก็ขอให้ พรนั้นเนี่ยกลับไปสู่พวกเรา และจำไว้ ช่วงนี้ ถึงแม้เศรษฐกิจมันจะแย่ แต่วงการมวยเนี่ยมันยังดี เมื่อทำเงินทำทองได้แล้วรู้จักเก็บมั่ง ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ในสิ่งที่จำเป็น ขอให้เจริญรุ่งเรือง โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอเคครับกูวัวฟิตทุกวันแหละตอนนี้ โอเคจ้ะโอเค
ท่านเขาไม่ไกล
โอเค
ยาว
โอเคโอเคโอเค
ครับ สมเด็จ ครับผู้การ
การสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับพวกผมไปนานๆนะครับ
โอเค มึงก็นอนมั่ง
เพิ่งตื่นเลยครับ
เพิ่งตื่นนอนแล้วเพิ่งตื่นโอเคโอเค
พ่อคนที่สองอยู่ด้วยมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนทุกวันนี้ก็โตขึ้นโตขึ้นอยู่นี่ประมาณสิบสองปีผู้การก็เหมือนพ่อคนที่สองของผมที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่มีอะไรครับผมก็ไหว้ผู้การเสร็จแล้วขอพรผู้การเสร็จแล้วก็ขอให้ผู้การสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับผมอยากจะเบิกเงินผู้การ
ขอเงินขอพรแล้วก็ขอเงินต่อ
จริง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  จริงๆอยากเห็นเองเนี่ยกลับมาชกมวยอีกครั้ง
ครับ
สองคน
ครับ
อยากเห็นชกมวยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อยากจะทำในสิ่งที่อยากจะทำ
ครับ
หมายว่า ตัวผมเองตัวผู้การเอง ต้องการพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง
ครับ
ว่ายังมีไฟไหม
ครับ
และ กับการที่ผู้การ ศึกษาเพิ่มเติม
ครับ
ต่างๆจะนำมาใช้ได้ไหม
ครับ
เนี่ย ถ้าพวกเราต้องการหรือว่าเต็มใจจะทำนะ
ครับ
เชื่อได้เลยว่า ทั้งสองคนเก่งแน่เพราะว่า
ครับ
กูเลือกแล้ว
ครับ
โอเคนะ
ครับผม